ไปทุกคนเรา พ่อลูกเขาไปว่ายน้ำค่ะ เขาไปว่ายน้ำช่วงเช้านะคะ ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นที่หาดกัน อากาศดีค่ะ โอเคไป ไปคนเดียว ไปคนเดียวค่ะนี่ค่ะ เต็นท์เราจะเอาเต็นท์ไปกางด้วย มันแดด ดูค่ะทุกคน มันแดดอยู่นะ แต่ว่ามันไม่แดด มันไม่แดดแรง แต่ว่าถือว่าอากาศดีนะคะ เพราะว่าไม่มีฝนค่ะ โอเค เดี๋ยวล็อกประตูก่อน เดินเดินเดิน ไม่ไกลค่ะ ประมาณ อะไร ประมาณกิโลหนึ่งค่ะ กิโลหนึ่งถึงหาดนะคะ ไม่ไกลค่ะ เดินเล่นๆไป บางหลังก็มีเจ้าของนะคะ เขาซื้อ แล้วก็บางหลังเขาก็ขายค่ะ เห็นติดป้าย 730,000 กว่ายูโรค่ะ ราคาแบบแรงกว่าคูณสองเลยค่ะ ราคาคูณสองกว่าแถวบ้านเลยแบบ เพราะมันที่ท่องเที่ยวเนาะ ดูทุกคนแมลงเต่าทองมันมาเกาะ มันมาเกาะกระโปรงตอนไหนไม่รู้ เห็นไหมนี่ค่ะทุกคนในบ้านหลังเนี่ยบ้านตรงเนี้ยเอาข้างหน้านี่ค่ะ ทั้งหลังเลยนะเนี่ยทั้งหลังเลยค่ะ 730,000 กว่ายูโรลดอยู่นะ แต่ว่ามันก็อันนี้เกินเนาะต้องไปกู้โอ้ไปละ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 ทุกคนไปนี่ซอยเราไปค่ะ ทุกคนถึงแล้วอากาศดีมาก ไม่ลมแรงเหมือนวันแรกๆ ช่วงแรกๆที่เรามาเดินบนทรายแค่นี้มันก็เหนื่อยอยู่นะ ดูสิทะเลสงบมากเลยทุกคนวัชพืชก็ลงไปหมดแล้ว เหลือแต่อยู่ข้างบนนิดนึงอะพอค่ำๆน้ำมันก็จะเริ่มขึ้นมาค่ะ ขึ้นมามันตรงถึงตรงเนี้ยตรงที่น้ำมัน ที่ทรายมันชื้นๆนะคะ เวลาเช้าน้ำมันก็ลดลง ไปเราหาที่นั่งอุ้ยอากาศดีจังเลยอะ เมื่อวานนี้ กลับจากไปเที่ยวที่อื่นค่ะเที่ยวข้างอื่น ไปเที่ยวที่อื่นไปฝั่งโน้นข้ามไปสะพานตรงโน้นค่ะไปตรงโน้น ที่ว่าเราไปเที่ยวอันนี้กันนะไปนั่งเรือกัน อากาศก็ดีนะคะเมื่อวานเนี่ย แล้วตอนเย็นพ่อลูกเขาก็มา นั่งดูพระอาทิตย์ตก ไม่ทันให้พระอาทิตย์ตกหรอกค่ะกลับก่อนเกือบ4 ทุ่มอะพระอาทิตย์ถึงจะตก ก็เลยกลับมาก่อนเลยเพราะว่ามันดึก อุ้ยอากาศดีจังเลยไปนั่งตรงไหนเนี่ย นั่งแป๊บเดียวเพราะว่า น้ำมันจะ ขึ้นแล้วนั่งไปนั่งข้างล่างแล้วเนาะ เพราะว่าไปแป๊บมานั่งแป๊บเดียว เพราะว่าตอนเที่ยงจะไปทำ อาหารเที่ยง นี่ไปทางนี้ดีกว่าไม่มีคน อากาศดีมากเลยไม่ร้อนไม่หนาวดีมากฟินเวอร์ ไปค่ะเดี๋ยวหาที่ก่อน ไปทุกคน อากาศดีมากเลย 10:45แล้วทุกคนดูทรายทาครีมกันแดด ตอนออกมาแล้วมันโดนทรายแล้วมันเหนียวเหนอะหนะ ทุกคน อากาศดีมากเลยอะ ลูกไปว่ายน้ำลูกชอบ ทะเลก็อยากเล่นทราย น้ำไม่อยากลง น้ำมันจะเย็นๆหน่อยค่ะแต่ว่าเนี่ย น่าจะโอเคนะช่วงสายๆหน่อยช่วงบ่ายแก่ๆน่าจะ น้ำน่าจะอุ่น อากาศดีมากเลยทุกคน 22-23 องศา ครั้งนี้เรามาเที่ยวคือแบบหาดเราไม่ค่อยมาเล่นเลยค่ะ เราจะไปข้างนอกกันนะคะ เราจะวันนี้เราไม่ได้เอาจักรยานมาเนาะเราก็แบบ ขี่รถนะคะ นั่งขับรถออกไปไปเที่ยว มันมีสวนน้ำมีพิพิธภัณฑ์เยอะแยะเลยค่ะเพราะว่าครั้งที่แล้วเรามาเราไม่ได้ไปเนาะ เรามีแต่ปั่นจักรยานเล่นแล้วก็แบบมันนั่งหาดกันซะส่วนมาก ดูทรายติดขาเต็มเลยเพราะว่ามันเราอันนี้ไงเราทาครีมกันแดด อีกสักประมาณ เที่ยงเที่ยงเนาะเที่ยงเที่ยงเราถึงจะอันนี้ ดูสิคะบรรยากาศเลิศมากเลยเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมทุกคน เห็นไหมคะ มาทุกคนเราไปเดินหาดเดินอะไรนะเขาเรียก <laughs> ไปเหยียบน้ำกันพูดก็พูดไม่ถูกดูหอย โอ้ยผึ้งตัวนี้มันมาเกาะทำไมอ่ะ ไอ้ ผึ้งตามเรามา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผึ้งทำไมมันตามอ่ะ น้ำหอมฉันก็ไม่ได้ฉีดนะ ทางโน้นเขาจะตกปลานะคะทางโน้น เขาให้ตกปลา มีหอยสวยๆไหมหอยสวยก็เยอะ หอยสวยเยอะค่ะ เก็บหอยกัน ตอนเรามาวันนั้นแมงกะพรุนขึ้นตั้งเยอะ ดู มันแตก สวยค่ะทุกคน นี่น้ำเย็น น้ำเย็นนะ น้ำเย็นนะ ว้าว ช่วงตอนเย็นนะคะลูกสาวถึงจะมาเล่นเล่นส่งท้าย นี่สไลด์ เกาะก้อนหินนะคะมันเป็นก้อนหิน โอ้ เต็นท์เราอยู่นู่นสีเขียว นี่ทุกคน น้ำสวยอยู่นะ สวยอยู่นะ อากาศดีอ่ะมันแต่เช้าอยู่อ่ะคนก็เลยยังไม่เยอะค่ะ หลังเที่ยงหนุนคนถึงจะเยอะ เปลือกหอยเยอะมากเลยค่ะทุกคน เมื่อวานอุ้ยนี่ทำไมเหมือนจะสวย โอ้ยมันแตก เมื่อวานที่เราอันนี้เนาะเมื่อวานเราเห็นอันนี้ตั้งเยอะ วันนั้นเราไปนั่งเรือเนาะ หอยนางรมเยอะมาก มีแต่ตัวใหญ่ๆเขาอนุรักษ์ไว้ตรงนั้นเขาไม่ให้เก็บกิน <laughs> แบบเยอะมากอะทุกคน ที่เราถ่ายให้ดูนะ ตอนเราจะขึ้นเรือ มีแต่ตัวใหญ่ๆ บรรยากาศฟินเวอร์ ดีมากเลยอ่ะ อากาศวันนี้ เมื่อวานนี้ก็ดี แต่ไม่ได้มา วันนี้แม่ก็เลยฉายเดี่ยวมา คนเดียวเลย โอเค เดินเล่นเก็บหอย เก็บหอย เก็บหอย ลงไปแล้วทุกคน ทานอะไรเสร็จเรียบร้อย กลับมาอีกรอบ อากาศเริ่มร้อนละ มันเริ่มร้อนแล้ว บ่ายโมงค่ะ เห็นไหมน่ะ พ่อลูก เขาจะไปเล่นน้ำกัน เขาจะเล่นได้ไหม น่าจะได้นะ เพราะว่าน้ำมันไม่ค่อยเย็นนะคะ แล้วก็มันแสงแดดมันโดน แล้วมันก็จะอุ่นๆหน่อย รู้จะจำ <coughs> โอ้ยซูมสิ ซูมสิ เห็นไหม <laughs> ให้ใส่หมวกค่ะ เพราะว่าเป็นหวัด ยังไม่หาย แล้วก็อยากกินไอซ์ ไม่ให้กินก็ร้อง ไม่ได้เพราะว่าไอไงคะ ไอ เจ็บคอกินไอศครีมไม่ได้ ซูมเห็นพุงปากตา ไม่เอา ไม่เอา ไม่ซูมเยอะ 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 แค่นี้พอ <laughs> ใส่ปลอกแขนด้วยค่ะ จะได้ลอยน้ำได้ ไม่ต้องอะไร เพราะว่าคลื่นมันแรงค่ะ คลื่นแรงอยู่ ช่วงนี้เด็กๆเขาก็ปิดเทอมพอดีไงคะ ช่วงปิดเทอม ที่โรงเรียนน้องก็ปิดเทอมค่ะ ไม่รู้ว่าเปิดวันไหน เขาบอกแต่วันปิด เขาไม่บอกวันเปิดอะต้องโทรไปถามเขานี่ค่ะ คนก็เยอะทั้งนั้นคนเต็มเลยค่ะ ดูทุกคนน้ำมันขึ้นมาเห็นไหม น้ำมันไหลขึ้นมา ตรงนั้น เห็นไหมคะ เห็นไหมเนี่ย นี่เห็นไหมเดี๋ยวซูมให้ดู ไหลขึ้นมามันเริ่มน้ำขึ้นละวิ่งมาหาแม่แล้วดูดูดู ไม่เห็นนะนี่ไม่เห็นเต็นท์แม่แล้วนี่ เอลินา <laughs> ไม่เห็น ไม่เห็นวิ่งอย่างเดียว ไม่เห็นแม่ ไม่เห็นเต็นท์ตัวเองเหรอลูก ฮะ เหนื่อยไหม
Ich hab Hunger.
Hunger หนาวเหรอลูกหนาวไหม มาแล้ว
Nein, wir bleiben wieder weiter.
เอาห่มผ้าไหม
Ja.
เอานี่ออกก่อนดิ นี่ออกไหม
Nein, ich will gleich wieder da rein.
Wieder ก็หนาวลูก โอ้ ไม่หนาวละ
Mama, genau, guck ich in dem Wasser. Guck mal, die Wasser kommt immer.
Wasser kann ไหมลูก
Wasser kommt immer näher, näher. Ich hab Hunger.
Wasser มันขึ้นมาเห็นไหม Hunger โอ้ย เอาอบให้
Immer, da kommt Wasser, kommt immer.
กินแล้วก็ยังจะกินอีก
Bis so hier.
เหรอ เอาอันไหนลูก
Ich will Süßigkeiten.
Apfel หรืออะไร
Ich will Süßigkeiten.
Hunger Süßigkeit
Ich will das.
นี่ไง Waffeln
Ja.
อันนี้นะ ของโอมาเอาโอมาให้ไม่หมดเลย โอ้ยมันผ้ามันเปียกเห็นไหมมีแต่ดิน มือเปื้อนไหมมีมือมีทรายไหม
Nein.
เอาเช็ดผ้าก่อนนะ
Das ist
ได้ไหม
Oh, kaputt.
อันนี้เขาชวางะแหละลูก
Wo?
เนี่ยทอง โตๆหรือว่าพุงเขา ต้องใส่หมวกด้วย ดูว่าซ่ามันขึ้นมา มันไหลขึ้นมา น้ำมันขึ้นแล้ว
Kalt.
ขั้นเหรอ ใส่ปลอกแขน นายบอกว่าว่ายน้ำเป็นหรอ schwimmen เป็นหรอ
Aber ich habe Angst, dass
รอเลย
salzige Wasser trinke.
ซันสิกนะ
Ja.
อย่าไปทิ้งขึ้นนะ เดี๋ยวโปเกตมันจะมากินนะ อย่าให้มันเจอนะ มันจะมาจิกเอาเลยนะ มันขโมยเอาเลยนะ
Wo?
มันตัวใหญ่
Wo?
มันบินข้ามไปเมื่อกี้ ป๊าป๊านอน เด็กก็นั่งกิน นี่ทุกคนเราจะได้ย้ายเต็นท์ไหม มันขึ้นมาใกล้เราเลย ต้องได้ย้ายไหมเนี่ย ไปทางโน้น
Können wir nicht mehr so weit laufen.
แม่อยากนอนจังเลย อยากนอนกลางวันจังเลย หันหน้ามาสิ มอมแมมมากเลย หนาวแล้วถอดเสื้อผ้าออกแล้วถอดชุด เล่นน้ำออกแล้วหนาว ดำมากเลยนะ ทุกคน กลับมาแล้วอาบน้ำให้ นอนดูการ์ตูน เผลอหลับค่ะทุกคน ทำกับข้าวไว้ทอดไก่ ผัดข้าวแล้วก็สลัด มีแต่ป้าป้ากินแต่ว่าแบ่งให้อยู่ ค่ะ ดู นอนหลับค่ะทุกคนเอ้ย ทั้งวันนะวันเนี้ย <laughs> โอเคนะคะ เจอกัน พรุ่งนี้ นะคะ ดู เด็กน้อยนอนหลับ ตอนนี้จะ 6 โมงแล้วค่ะทุกคน6 โมงหรือยัง เอียด เหลืออีก1 นาที6 โมง 6 โมงเย็นค่ะ นอนตอนนี้แล้วจะไปนอนอีกตอนไหน ต้องกินข้าวอีกนะนี่ ยังไม่กินข้าวเย็นเลยค่ะ ไปแล้ว ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายหลับโชว์ไปเลยหนึ่งกลุ่ม